สวัสดีครับ ผมช่างกรครับเพจอุปกรณ์โซล่าเซลล์และปั๊มน้ำบีซีครับ อ่าวันนี้เราก็มาที่ อำเภอเรณูนครนะครับ บ้านยางตานี่ บ้านท่าลาดนะครับเนาะ
บ้านทารา
บ้านท่าลาดครับบ้านท่าลาดเรณูนครนะฮะ ส่งชุดปั๊มสองนิ้วพร้อมแบตเตอรี่นะครับ สี่แผงนะครับน้ำ พุ่งแบบ น้ำแรงนะฮะ ครับ
ทองประกอบไปเลย ฮะ ทองประกอบไปเลย แม่เป็นไทยไปเลย
น้ำพุ่งแรงนะฮะสองแผงเป็นโพลีนะครับพร้อมรถเข็นนะฮะ เราแสนสายให้
โอ้เห็นเนาะ
เมตรครับ ซ้ำเครื่องเบนซินบ่ตา
ฮะ
ซ้ำเครื่องเบนซินบ่ ซ้ำบ่ครับ
ครับ
เร่งเครื่องเบนซินนี่เร่งแห้งอยู่ได้นี่ผมว่าซ้ำนี่
ครับผม
งานครับ นี่นะครับแบตเตอรี่นะครับ สี่ลูกครับ ร้อยแอมป์นะฮะ อ่ะปั๊มสองนิ้วครับ
พูดเลย
อืมครับคุณตาเจ้าของ เจ้าของสวนนะฮะ